พาทำน้ำพริกกะปิ นี่คือกะปิที่ใช้นะคะ เป็นกะปิตาชั่งนะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพราะว่าไม่เป็นไร แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือใบตองเก็บจากกล้วยหลังบ้าน เอากะปิมาทานะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เราต้องเผากะปิก่อน ไม่งั้นน่ะ มันจะไม่หอม นี่ แล้วก็กะปิเราใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้สามช้อน ก็พับ พับน้อง พับแค่นี้ เสร็จแล้วก็ นำไปใส่กระทะค่ะ แล้วก็ เสียงดังหน่อยนะ เพราะเราต้องการให้เขา ไหม้ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกันค่ะ อู้วันนี้มีขนตาด้วยอ่ะ ตลกมากเลยอ่ะ คือจำเป็นจะต้องใช้แบบฟิลเตอร์นะ เพราะว่าแบบ ไม่งั้นแบบ มันจะโทรมมากเลย นี่นะคะ จีบนกระทะร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆเลย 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 แล้วก็ เรามาเตรียมทำ อีกหนึ่งอย่าง ก็คือครก แชร์ได้ เปิดตัวครกค่ะ อ่า มะนาว พริกขี้หนู เดี๋ยวเราเทให้หมดก่อน ของทุกอย่างที่มาจากตลาดแนะนำต้องล้างนะคะ ไม่ใช่แนะ ต้องล้าง เรียบร้อย ตอนนี้เรามีเวลาสิบนาทีนะคะนี่คลิปแรก โชคดีที่เรามี กระเทียมที่ ปอกไว้แล้วใช้ประมาณ สิบเม็ด โอเค ตอนนี้กะปิเราได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ เรามาตัก เริ่มตำก่อนเลย เอ๊ะจริงๆหรือว่าเราอ่ะควรเพิ่มคลิปดีอ่ะ อืม เพิ่มคลิปดีกว่า วันนี้มาตำพริกกะปิกันนะคะอันนี้เป็นกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ เราตำให้ละเอียดได้เลย วันนี้เรามี challenge นะคะสิบนาทีเท่านั้นในการตำน้ำพริกกะปิ ถ้าการตำพวกนี้มันลื่นนะคะเราสามารถโรย เราสามารถโรย เกลือลงไปได้นะคะ พอเริ่มละเอียดดีแล้วก็เอาพริกขี้หนูนะคะเด็ดใส่ได้เลย นี่ไม่ต้องกลัวเผ็ดนะคะเพราะว่ากินเผ็ดค่ะ พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าแดงก็ใส่ได้นะคะ ฮะ ครกเรามินิมอลมาก เราจึง ต้อง ระมัดระวัง สิบนาทีอะจะทันไหมอะ พี่ขี้หนูน่ารักมากเลย พี่ขี้หนูสวน สวนจริงๆ เล็กมุ้งมิ้งมุมิ สุดๆ เอาแบบเผ็ดสะใจเลยนะคะ วิธีการตำน้ำพริกพวกน้ำพริกกะปิหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ไม่ต้องแบบ ตำพริกแหลกนะคะ เอาแค่แบบพอบุบบุบให้มันแบบมีรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยแบบ ทำให้ เอ่อน้ำพริกอะหอมแล้วก็อร่อย บางคนเขาปั่นเลยนะ แต่ว่าปั่นอะมันไม่ได้ feel อะบอกเลยทำกับข้าวมาเยอะอะแบบ การปั่นนี่แม่งไม่ใช่จริงๆ อืม เนี่ยหอมแล้วอะ ให้ดู แต่ตัวพริกจินดาแดงอะค่ะ ตำละเอียดได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นพริกเม็ดใหญ่ ส่วนพริกขี้หนูอะ บุบพอ แตกก็ได้ หรือว่าจะตำละเอียดก็ได้แล้วค่อยโรย โรยเม็ดพริกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตำน้ำพริกกะปิเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องเป็นพริกขี้หนูเท่านั้นนะถึงจะแบบหอม สิบนาทีทันไหมต่อคลิปไหมทุกค นมาลุ้นกัน อ๋อ โอเค ต่อไป เราก็นี่นะคะ เอากะปิที่ ย่างแล้วร้อนมาก นี่ให้ดูให้ดู ควันขโมงโฉงเฉงกันไปเลยทีเดียว ค่ะใส่ลงไปค่ะ เขี่ยไปโอเค จริงๆกะปิอ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่า มันมีความหอมแล้วก็เค็มถ้าเราเลือกกะปิดีเนี่ยมันจะมีความหอมแล้วก็เค็มเนี่ยค่ะ ใส่ไปมันจะพอดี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 เลย นี่หอมมากคือตอนนี้หอมมากเลยนะคะหอมมากๆ ที่เราต้องตำต่อก็คือน้ำตาลปึกนะคะ เขาชอบตั้งกล้องมุมนี้มากเลยอ่ะเขาได้เห็น ทุกคนจะได้ ทุกคนจะได้เห็น ตู้เย็นของเรา ซึ่ง ทำไงดี อีกที โหน้ำตาลปึก กะปิมันมีความร้อนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ตาลปึกไปได้เลย โอ้ยอยากให้ทุกคนเห็นตอนนี้ <laughs> น้องน้องน้องดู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  เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ แอบชิมเมื่อวานนี้ อืม อร่อยหน่อย เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วหวานแล้ว เผ็ดเค็มมาแล้วนะคะ ก็ อันนี้ใส่ ใส่ไปบุบก่อนโรยหน้าอีกแบบหนึ่ง เนี่ยทำแข่งเวลามากเลยอ่ะเธอ บุบนะคะบุบจัสบุ อ่า เห็นไหมเนี่ย นะคะ เนี่ย คราวนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนใส่มะนาวเท่านั้นเองแค่นี้เรียบร้อยแล้ว อืม บีบบักนาว ใส่เข้าไป ไม่ต้อง ห่วงเลยค่ะทำ ทานเองนี่ ใส่เครื่องได้เต็ม มือเต็มไม้เลยค่ะ อืมใส่บักนาวลงไปนะคะ บางคนเขาจะใส่น้ำต้มสุกแต่ว่า <coughs> ของบ้านเราชอบกินแบบ ข้นๆเพราะฉะนั้น ลืมไปค่ะเรื่องการเติมน้ำ